Sony Pictures ปิดโปรแกรมต้อนรับปี 2025 พร้อมเสิร์ฟความบันเทิงแบบจัดเต็ม Sony Pictures เปิดโปรแกรมกองทัพภาพยนตร์ต้อนรับปี 2025 ด้วยความบันเทิงที่หลากหลายครบรส ที่คัดสรรมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ชมชาวไทย โดยมีไฮไลท์เด่นดังนี้ Dark Nun ไล่มันกลับลงหลุม ภาพยนตร์เกาหลีระทึกขวัญ เรื่องราวของสองชีที่ร่ายพิธีกรรมต้องห้ามสุดอันตราย ส่งผีร้ายคืนสู่นรก ซึ่งเรื่องนี้เป็นภาคแยกของ The Priest ปี 2015 ที่กำกับโดยจังแจฮยอนผู้กำกับ Exhuma 2024 นำแสดงโดยซองเฮเคียวนางเอกดังจากซีรีส์ The Glory 2022 หวนสู่จอภาพยนตร์ครั้งแรกในรอบ 10 ปี รวมถึงชอนยอบินนางเอกจากซีรีส์ Vincenzo 2021 และอีจินอุกจากซีรีส์ Sweet Home 2020 มาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย The Legend of the Condor Hero มังกรหยก 2025 ดัดแปลงมาจากนิยายต้นฉบับมังกรหยกของกิมยง กำกับโดยพ่อมดแห่งหนังฮ่องกง ฉีเคอหรือที่รู้จักกันในนามสตีเวนสปิลเบิร์กแห่งเอเชียพบกับภาคใหม่ล่าสุด นำแสดงโดยเซียวจ้านซูเปอร์สตาร์ชาวจีนมารับบทก๊วยเจ๋งและนางเอกสาวสวยจวงตาเฟยรับบทอึ้งยง ปาดิงตัน in Peru เตรียมพบกับไตรภาคของการผจญภัยของหมีแพดดิงตันในป่าอเมซอน ที่ล่าสุดเปิดคะแนนใน Rotten Tomatoes ไปแล้ว 95% พร้อมด้วยนักแสดงชั้นนำมาร่วมบทบาท อย่างอันโตนิโอ บันดรัส และเจ้าของรางวัลออสการ์และลูกโลกทองคำ โอลิเวียโคลแมน ร่วมตามหาสมบัติโบราณไปกับหมีน้อยแพดดิงตันที่จะสร้างเสียงหัวเราะและความอบอุ่นให้คุณและครอบครัว Until Dawn หนังสยองขวัญที่อิงจากวิดีโอเกมสุดโด่งดังในปี 2015 ที่ให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์สุดระทึกใจใน โลกแห่งความสยองขวัญภายใต้การกำกับของเดวิด เอฟ แซนเบิร์ก ผู้กำกับ Lights Out 2016 และแอนนาเบล Creation 2017 Karate Kid Legends กลับมาอีกครั้ง คาราเต้คิดผนึกพลังตำนานนักสู้พบกับการรวมตัวของนักสู้รุ่นเก่าและใหม่ เฉินหลงกลับมารับบทฮานและราฟมักซิโอกลับมารับบทแดเนียลลารุสโซตัวละครนำจากไตรภาค The Karate Kid และเบนหวังจากซีรีส์ American Born Chinese 2023 พวกเขาพร้อมแล้วที่จะเปิดศักราชใหม่ของศิลปะการต่อสู้ และแสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของคาราเต้ 28 Year Later หลังจากไวรัสร้ายระบาดเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้กระหายเลือด ที่ถึงแม้ว่าจะผ่านไป 28 ปีแล้ว แต่ความสยองยังคงอยู่ ผู้กำกับและนักเขียนบทที่สร้างปรากฏการณ์ 28 Days Later 2002 กลับมาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานสยองขวัญภาคต่อที่ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นำแสดงโดยแอรอน เทเลอร์ จอห์นสัน คิลเลียน เมอร์ฟี่ และเรฟไฟ I Know What You Did Last Summer หนึ่งในตำนานหนังหวีดแห่งยุค 90s กำลังกลับมาตามหลอกหลอนอีกครั้ง ในภาคใหม่นี้จะพาเราไปพบกับเรื่องราวของรุ่นลูกที่ต้องเผชิญหน้ากับฆาตกรเลือดเย็น พร้อมการหวนคืนสู่จอจากนักแสดงภาคก่อน อย่างเจนนิเฟอร์เลิฟฮิววิตมารับบทจูลี่เจมส์และเฟรดดี้พรินซ์จูเนียร์มารับบทเรย์บรอนสันอีกครั้ง Insidious 6 จากปรากฏการณ์แฟรนไชส์ Insidious ภาพยนตร์สยองขวัญที่กวาดรายได้ถล่มทลายทั่วโลกกว่า 730 ล้านเหรียญ และในภาคที่ 5 Insidious The Red Door 2023 ภาคล่าสุดก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม จุดประกายการต่อยอดจักรวาลแห่งความสยองขวัญต่อในภาคที่ 6 ทวีคูณความน่ากลัวขึ้นอีกหลายเท่า นอกจาก 8 ภาพยนตร์ไฮไลท์แล้วยังมีภาพยนตร์อีกมากมายหลากหลายแนว ที่จะทยอยเข้าฉายตลอดปี 2025 เพื่อมอบความบันเทิงแบบจัดเต็มให้กับผู้ชมทุกคน เพราะ Sony Pictures มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ภาพยนตร์คุณภาพ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ชมทุกกลุ่ม เตรียมพบกับความสนุกความบันเทิงจาก Sony Pictures ได้ตลอดปี 2025